นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทาตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยา นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเตปทักขิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเบหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินสาสนังยากากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหกาโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง